โดน ประมาณ 7-8 ตัวโล ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไซส์ 5 นิ้ว 4 นิ้ว ตัวนี้ก็ไซส์สวยครับ ถ้ายิงโดนนี่มีปัญหาแน่เลย อยู่ในป่าด้วย โดนครับ ต้องรีบลากมาเลยครับ ไม่ลากมาไม่ได้ ยิงเข้าหัวนะครับ ยิงเข้าหน้ากันไปเลยนะครับ ไซส์ไม่หนีกันเลยนะครับ 4 ตัวโล เรียบร้อยครับ เต็มหัวครับ ไซส์ 4 ขีด ไซส์สวยนะครับ โอ้ย ไม่ 3-4 ขีดแล้ว 6 ขีดได้ตัวนี้ เต็มกระบาลนะครับ ตัวกำลังสวยเลย เรียบร้อย โดนครับ ไซส์สวยเลยนะครับ อย่างนี้ 3 ตัวโลนะครับ นะครับ ไซส์ใหญ่ บึ้บเลย ตัวใหญ่ ลอยชิดนู่นเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เต็มครับ ตายเลยครับ หันหลังให้นะครับ ไซส์สวยเลยนะครับ ปลา 3 ตัวโลนะครับ อ้วนมาก ไม่เกิน 4 ตัวหรอกโลนึง